ตกใจเหม็น <laughs> เสียงใหญ่ตัวเล็ก สวัสดีครับ พบกับรายการขับรถเหวนนะครับ วันนี้จะพามาเหวนกันที่ในเมืองตรังนะครับ จะพาไปเหวนกันที่ตลาดเซ็นเตอร์พอยท์นะครับ ขับเรื่อยๆ นะครับ แลบรรยากาศในเมืองวันเย็นๆ นะครับ รถมันก็จะมากสักนิดนะครับ ขับยากสักนิด วันนี้ขับลูกดีม 125 นะครับ ในการเหวน ออกจากตรงนี้ก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งนะครับ เราก็จะเปลี่ยนรถที่ใช้ในการเหวนให้ได้นะครับ แต่ว่าต้องใช้เวลาสักนิด ไม่นิดเลย ต้องใช้เวลามากนะครับ ข้างหน้าที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นศาลากลางจังหวัดตรังนะครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรที่จะลงให้แล ก็มาขับเหวนกันในเมืองน้อยๆ นะครับ วันนี้เดี๋ยวหาที่จอดก่อน รถแน่นจะไหม มันเต็มเสียหมดนะครับ พบแล้วครับ หนึ่งที่ เสียบเข้าไปเลยครับ ไม่ใช่ ใช่ โอเคครับ อุ้ย อุ้ย ไหนอะ ครับ พันพรือก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กันนะครับ เดี๋ยวมาแลขาหลบแล้วนะครับ ไปเดินด้านในก่อน ซื้อของเสร็จแล้ว หลบบ้านได้ครับ ซื้อของเสร็จแล้ว เต็มหน้าชาแล้ว รถมากสักนิด ข้างหน้าก็จะเป็นหอนาฬิกานะครับ ตรงไปก็จะเป็นสถานีรถไฟ แต่เราไม่ไปนะครับ เราไม่ไป มันไม่ใช่เป้าหมายของเรา ครับ พันพรือก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องขับรถเหวนไว้กันนะครับ กดไลค์กดแชร์ไว้กันถ้าชอบนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็ต้องกดนะครับ ครับ ถ้าพันพรือก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรก็มาถ่ายให้แลกันแล้วว่าเราอีไปเหวนกันที่ไหนนะครับ ขอบคุณมากครับ